หนังสือเสียงเรื่อง เรื่องเล่าจากยอดภูเขาน้ำแข็ง สารคดีรางวัลยอดเยี่ยมนายอินอวอร์ด ประจำปีพุทธศักราช 2557 ดาวเดียวดายเขียนและอ่าน บันทึกนี้เขียนจากความทรงจำและประสบการณ์ในการบำบัด หวังว่าเรื่องราวในชีวิต ความรู้จากจิตแพทย์ การค้นคว้าเพิ่มเติม จะเป็นประโยชน์กับอีกหลายคน โดยเฉพาะผู้ป่วยซึมเศร้าอีก 1,000 กว่าล้านคนบนโลกใบนี้ หนังสือเล่มนี้ขออุทิศให้กับพ่อและลูกชายที่จากไป ขอขอบคุณจากหัวใจแด่คุณหมอผู้เปี่ยมเมตตา พร้อมสมรัตโนดมเพื่อนคนเดียวในวันแรกของการเป็นคนไข้จิตเวช และอ้อเพื่อนร่วมโรคซึมเศร้า ยังฉันยังไม่ชิน สุข เศร้า เหงา ดีใจ เสียใจ อ่อนไหว โกรธ ขำ อารมณ์ความรู้สึกปกติของมนุษย์ทั่วไป ใครก็เป็น แต่เชื่อไหมว่าฉันกลับไม่ชินกับความรู้สึกเหล่านี้ ฉันเล่าเรื่อง2 สัปดาห์ที่ผ่านมาให้หมอฟังว่ามีอารมณ์หลากหลายมาก เวลาดูหนังเศร้า ดูข่าวเศร้า ดูอะไรซึ้งๆ อ่านหนังสือแล้วโดนใจ ก็นั่งร้องไห้ ดูรายการตลกก็หัวเราะเสียงดังลั่นบ้าน บางวันรู้สึกร่าเริง อยากออกไปลั้นลานอกบ้าน ไม่อยากเก็บตัวอยู่ในถ้ำเหมือนก่อน บางครั้งรู้สึกหงุดหงิด บางวันอยากทำตัวบ้องบ้อง บอกหมอว่าตอนแรกสงสัยว่าทำไมเราถึงอ่อนไหวกับเรื่องต่างๆง่ายขนาดนี้ สรุปไม่ได้ว่าเป็นแบบนี้แล้วดีหรือไม่ดีกันแน่ หมอถามว่าทุกข์กับอารมณ์เหล่านี้หรือเปล่า ฉันตอบว่าเปล่า ไม่ทุกข์เลย แถมยังคิดว่าดีกว่าอารมณ์ไม่รู้ร้อนรู้หนาวไม่ยินดียินร้ายกับทุกสิ่ง แบบที่เคยเป็นมาหลายปีด้วยซ้ำไป หมอพยักหน้าตอบว่าดี นั่นแสดงว่าเริ่มเป็นเหมือนคนทั่วไปแล้ว เพราะนั่นเป็นอารมณ์ปกติของมนุษย์ทุกคน ตอนไม่มีอารมณ์เหล่านี้ต่างหากที่น่ากังวล แล้ววันนี้ฉันก็รู้สึกเหงา ไม่ได้รู้สึกเหงามานานมากแล้ว ฉันเคยชินกับการอยู่คนเดียว ไม่ต้องเจอใคร ไม่ต้องพูดกับใครทั้งวัน สามารถอยู่ได้แบบหายใจทิ้งไปวันๆ อยู่ไปเรื่อยๆ วันนี้มันไม่ใช่แบบนั้นอีกแล้ว ก็เลยไม่ชิน น่าแปลกนะ ฉันไม่ชินกับอารมณ์ปกติของมนุษย์ทั่วไป อาจเป็นเพราะว่าไม่ได้สัมผัสกับมันมานาน อย่างความเหงาเนี่ย สมัยก่อนเคยรู้สึกทรมานกับมันมาก แล้วช่วงเวลาหนึ่งกลับไม่รู้สึกทุกข์กับมันเลย มาวันนี้กลับไม่รู้ว่าจะทรมานกับความเหงา หรือรู้สึกกับมันยังไงดี เหมือนคนที่ยังจัดการกับอารมณ์ของตัวเองไม่ถูก ถ้าถามว่าชอบไหมที่เป็นแบบนี้ ชอบไหมที่รู้สึกเหงา ต้องตอบว่าชอบ ชอบมาก คนอื่นคงคิดว่าบ้า ฉันก็บ้าจริงๆ ไม่เถียง มีอีกการเปลี่ยนแปลงหนึ่งหมอบอกว่าเป็นสัญญาณดีมากสำหรับผู้ป่วยอย่างฉัน เมื่อฉันบอกหมอว่ารู้สึกขอบคุณโรคซึมเศร้า เป็นคำขอบคุณจากใจส่วนลึกเลยนะว่าถ้าไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้า วันนี้ฉันก็จะมองความทุกข์ในมุมมองแบบเดิม ทุกข์แล้วจมกับมัน เศร้ากับมัน หรือบางทีก็หาทางออกไม่ได้ การเป็นโรคซึมเศร้าทำให้ฉันจมจนดำดิ่งลงไปกับความทุกข์ ความเศร้า ความหดหู่ ความสิ้นหวัง ดำดิ่งลึกลงไปเหมือนอยู่ในห้วงอวกาศ ไม่รู้ขอบเขตสิ้นสุด บางคนอาจมองว่าไม่เห็นจะดีเลย ใช่ ไม่ดี เพราะความเศร้ากินลึกแบบนั้นจนเกิดภาวะสิ้นยินดี อย่างที่เคยเล่าไปแล้ว ย่อมไม่ใช่สิ่งดีสำหรับมนุษย์ปกติ จนเมื่อวันหนึ่งเราหลุดพ้นจากการดำดิ่งนั้นแล้ว มันกลับทำให้มองความทุกข์เป็นเรื่องโคตรธรรมดา อาจเพราะเคยทุกข์มากจนบรรยายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ พอหลุดมาได้เลยมีภูมิต้านทานสูงกว่าคนอื่น อีกมุมหนึ่ง การเป็นโรคซึมเศร้ายังทำให้ฉันรู้จักเก็บเกี่ยวความสุขจากเหตุการณ์ธรรมดาในชีวิตง่ายขึ้น เรื่องเล็กๆน้อยๆที่เคยมองข้ามไป บางทีกลับทำให้มีความสุข แม้แต่ความทุกข์ บางทียังมองให้เป็นความสุขได้อย่างไม่น่าเชื่อ ฉันไม่รู้ว่าเป็นเพราะพื้นฐานแท้จริงของตัวเองเป็นคนเข้มแข็งกว่าที่ตัวเองคาดคิดหรือเปล่า เพราะเคยคิดมาตลอดว่าเป็นคนอ่อนแอ อ่อนไหว ใจง่าย ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าจะผ่านจุดแย่สุดๆในสารพัดอาการของโรคซึมเศร้ามาถึงวันนี้ได้โดยไม่ตาย ด้วยการฆ่าตัวตาย หมอช่วยยืนยันความคิดนี้ว่าใช่ ความจริงแล้วพื้นฐานของฉันเป็นคนเข้มแข็ง เพราะดูจากเรื่องราวในชีวิตที่ผ่านมาตั้งแต่เด็ก การสูญเสียหรือสิ่งกระทบใจแรงๆเกิดขึ้นไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง สุดท้ายฉันกลับผ่านมันมาได้ และยิ่งกว่านั้นยังมีทัศนคติดีกับโรคซึมเศร้าในตอนท้ายสุดเสียอีก หมอบอกว่าความรู้สึกขอบคุณโรคซึมเศร้าเป็นสิ่งที่จิตแพทย์อยากให้เกิดขึ้นกับคนไข้ เพราะนั่นแสดงให้เห็นว่าการเยียวยากำลังพัฒนาไปในทางบวกอย่างมาก หมอบอกว่าดีใจ เพราะนี่คือสัญญาณดีมากสำหรับตอนนี้ ฉันก็รู้สึกอย่างนั้น แอบภูมิใจนิดๆที่เราสามารถผ่านมาได้ แล้วชีวิตกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆ แบบไม่หวือหวาอย่างเคยเป็น การผ่านโรคซึมเศร้าทำให้ฉันไม่กลัวตาย พร้อมจะตายได้ทุกวินาทีจากวันนี้ จะไม่หมายความว่าพร้อมตายด้วยการฆ่าตัวตายอย่างเคย แม้ว่าฉันไม่กลัวตาย ถ้าต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปอีกนานๆ ก็ต้องมีชีวิตอย่างมีความสุขให้ได้ นั่นเป็นสิ่งที่บอกตัวเองทุกวัน แต่วันนี้สิมันเหงา ควรจะจัดการอย่างไรกับความเหงาดีนะ ก็แหมมันยังไม่ชินจริงๆ แด่เพื่อนร่วมโรค หมอเคยพูดถึงสถิติหนึ่งให้ฟังว่าในทุก5คนจะมี1คนที่ช่วงชีวิตหนึ่งของเขาเคยมีภาวะซึมเศร้า นั่นแสดงว่าถ้ามีคนบนโลกอยู่ 7,000 ล้านคน 1,000 กว่าล้านคนในนั้นเคยเป็นโรคซึมเศร้า ฉันจึงมีเพื่อนร่วมโรคอยู่มากมายมหาศาล ซึ่งเป็นเรื่องคาดไม่ถึงมาก่อน ตอนเดินเข้าสู่การบำบัดครั้งแรก ฉันเห็นผู้ป่วยจิตเวชจำนวนมากมารอพบจิตแพทย์กันตั้งแต่เช้า เคยนึกสงสัยว่าพวกเขามาด้วยอาการอะไรบ้าง จะมีคนเป็นอย่างฉันอยู่มากแค่ไหนนะ แต่ก็ไม่ได้พูดคุยกับผู้ป่วยด้วยกันเองเลย เหมือนทุกคนต่างมีกำแพงกั้นโลกส่วนตัวเอาไว้ ไม่มีใครอยากคุยกับใคร คงเหมือนฉันในตอนนั้น ลึกๆรู้สึกอาย รู้สึกว่าเราไม่ปกติอย่างคนทั่วไป ความอายอาจเป็นสาเหตุที่ทำให้คนคนหนึ่งตัดสินใจเดินไปพบจิตแพทย์ช้ากว่าที่ควร ส่วนใหญ่มักกลัวสายตาของคนทั่วไป กลัวถูกสรุปว่าเป็นคนบ้า เพราะสื่ออย่างหนังหรือละครชอบแสดงภาพผู้ป่วยจิตเวชออกมาในแนวบ้าอาละวาด ทำร้ายผู้คน หรือเป็นตัวตลกไปเลย มุมมองของคนทั่วไปต่อผู้ป่วยจิตเวชจึงเป็นแง่ลบเสียส่วนใหญ่ คำว่าไอ้โรคจิต ไอ้บ้า ไอ้คนสติไม่ดี กลายเป็นคำด่าเจ็บๆ แฝงการดูถูกดูแคลนอยู่ในถ้อยคำเหล่านั้น มันช่างไม่ยุติธรรมต่อผู้ป่วยเลย เพราะความเป็นจริงปัญหาการเจ็บป่วยด้านจิตใจก็เหมือนการเจ็บป่วยทางกาย สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน และเกิดจากสาเหตุแตกต่างกัน หรือหลายสาเหตุผสมกัน ยกตัวอย่างที่ฉันเคยเขียนถึงปัจจัยการเกิดโรคซึมเศร้าว่า อาจมาจากสาเหตุถึง3ปัจจัย ปัจจัยด้านชีวภาพ เป็นความผิดปกติของสารเคมีในสมอง ปัจจัยด้านสังคม และปัจจัยด้านจิตใจ อาการแสดงออกก็ไม่ได้บ้าอาละวาด นั่งพูดเพ้อเจ้อ หัวเราะสลับร้องไห้รำลิเกเหมือนในหนังหรือละครเสียหน่อย ผู้ป่วยอย่างฉันหรืออีกจำนวนนับไม่ถ้วน ก็ดูไม่ต่างจากคนปกติทั่วไป ถ้าให้ลองแยกแยะด้วยการมองภายนอก คงแทบไม่มีใครแยกออกหรอกว่า นั่นคือผู้ป่วยซึมเศร้าหรือไบโพล่า วันนี้ฉันยอมรับว่าเป็นผู้ป่วยอย่างเต็มภาคภูมิ ไม่รู้สึกกังวลหรืออาย หากต้องบอกใครต่อใครว่ากำลังบำบัดอยู่ ความรู้สึกนี้เกิดขึ้นหลังจากบำบัดรอบสองมาระยะหนึ่ง จากความอายกลายเป็นความภาคภูมิใจ ไม่ได้ภูมิใจที่ตัวเองป่วย แต่ภูมิใจว่าสามารถผ่านวิกฤตต่างๆมาได้ แถมยังค้นพบว่าตัวเองนั้นแกร่งกว่าอีกหลายคนมากทีเดียว อย่างที่หมอคอยบอกอยู่เสมอว่า ถ้าพื้นฐานไม่ใช่คนเข้มแข็งแล้ว ฉันคงไม่ผ่านเรื่องร้ายในชีวิต จนมาพบกับหมอได้อย่างทุกวันนี้หรอก การยอมรับว่าเป็นผู้ป่วยยังทำให้ฉันอยากค้นหาตัวเอง พอๆกับอยากค้นหาเพื่อนร่วมโรคที่อาจเดินสวนกันไปมาตามท้องถนน บางครั้งค้นหาเพื่อนเหล่านั้นบนโลกไซเบอร์ จนได้รู้ว่ามีผู้ป่วยซึมเศร้าและไบโพล่าซ่อนอยู่มากมายจริงๆ หลายคนกำลังสงสัยว่าตัวเองเป็นอะไร หลายคนยังเข้าใจผิดเรื่องโรคและการรักษา เหมือนฉันตอนบำบัดรอบแรก และหลายคนอยู่กับโรคมายาวนานจนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ สามารถให้คำแนะนำเพื่อนร่วมโรคผ่านโลกไซเบอร์ โดยไม่เปิดเผยตัวตนแท้จริง มีครั้งหนึ่งฉันพบคนขับแท็กซี่ที่เป็นผู้ป่วย เขาถามฉันว่าไปโรงพยาบาลนี้ทำไม ฉันตอบไปตรงๆว่าไปพบจิตแพทย์ เพราะเป็นโรคซึมเศร้า พี่แท็กซี่หันมามองก่อนพูดว่า ผมก็เป็น แต่ไม่เคยไปพบหมอเลย หมอนัดทุกเดือนให้ไปรับยา ผมให้พ่อไปเอายาแทนและส่งมาให้ที่กรุงเทพ ฉันถามเขาว่าทำไมไม่ย้ายมาพบหมอในกรุงเทพ เขาตอบว่าย้ายมารักษาในกรุงเทพก็ไม่ได้รักษาฟรีสิ พี่แท็กซี่ยังเล่าเรื่องน่าตกใจว่า ถ้าเขากินยาแล้วง่วง จะแก้ปัญหาด้วยการกินเครื่องดื่มชูกำลังตามไป เพื่อให้สามารถขับรถได้ทั้งวัน มันสะท้อนให้เห็นว่าคนไม่เข้าใจโรคและไม่เห็นความสำคัญของการบำบัด ไม่ใช่แค่อาจทำเรื่องเสี่ยงอันตรายกับตัวเองโดยไม่รู้ตัว ยังอาจทำเรื่องเสี่ยงอันตรายกับคนอื่น เช่นผู้โดยสารอย่างฉันอีกด้วย ฉันนึกถึงผู้ป่วยอีกหลายคนที่เคยพบหรือพูดคุย เพื่อนของเพื่อนคนหนึ่งมีอาการซึมเศร้าทุกครั้งตอนตะวันใกล้ตกดิน แดดผีตากผ้าอ้อมคงมีสีสัน หรือบรรยากาศบางอย่างไปกระทบอารมณ์เข้าให้ เขาจึงรู้สึกหดหู่ เศร้าหมอง รู้สึกไร้ค่า และอยากฆ่าตัวตายในแทบทุกเย็น เพื่อนร่วมโลกอีกคนเจอกันตอนไปปฏิบัติธรรม ดูภายนอกเป็นคนเงียบๆเรียบร้อย ใจเย็น พูดเสียงเบามาก ถ้าไม่ได้คุยกันจะไม่รู้เลยว่าเป็นคนมีความเครียดสูง เก็บกด เขาเคยบำบัดโรคซึมเศร้ามาหลายปี พอทิ้งช่วงบำบัดและเลิกกินยา อาการต่างๆก็เริ่มกลับมา ฉันจึงแนะนำให้กลับไปพบจิตแพทย์อีกครั้ง อีกคนหนึ่งเป็นเพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย นิสัยคล้ายฉันมาก ขี้อ่อนไหว โหยหาความรัก มีปัญหาครอบครัว แถมยังเป็นนักอ่านและชอบเขียนหนังสือเหมือนกันอีก ต่างกันตรงฉันเป็นคนไร้วินัยอย่างรุนแรง ชอบโดดเรียน โดดแม้กระทั่งสอบ แล้วเพื่อนคนนี้เป็นคนคอยตามจิกให้เข้าเรียนให้มาสอบ พอเรียนจบเราทั้งคู่ต่างห่างหาย ไม่ได้เจอกันเป็น10 ปี ฉันได้รับรู้เรื่องราวจากเพื่อนคนอื่นว่าเขาโดนแฟนทิ้งโดยมีลูกติดท้องอยู่ด้วย และเริ่มป่วยเป็นซึมเศร้าตั้งแต่ตั้งท้องเรื่อยมาจนถึงวันนี้ ฉันตัดสินใจกลับมาบำบัดรอบสองเพราะเพื่อนคนนี้แนะนำ พยายามนัดจิตแพทย์คนปัจจุบันให้ ถือว่าฉันโชคดีมากที่ได้กลับมาคุยกับเพื่อน และยอมเชื่อเพื่อนมาพบหมอ หลายครั้งเวลาคุยกัน ฉันสัมผัสได้ว่าเพื่อนยังคงมีภาวะซึมเศร้าให้เห็นอยู่บ้าง สาเหตุมาจากเรื่องกระทบจิตใจอย่างความรัก แม้แต่เรื่องการเมืองหรือความไม่เป็นธรรมในสังคม เพื่อนเคยบอกว่าขอกินยาต้านเศร้าไปตลอดชีวิต เพราะไม่มั่นใจในอารมณ์ของตัวเอง ตรงนี้เป็นความคิดแตกต่างจากฉันผู้ไม่อยากกินยาไปตลอดชีวิตแบบคนละขั้วเลย ฉันไม่อยากกินยาตลอดชีวิต เลยพยายามหาทางบำบัดตัวเองด้วยวิธีอื่นๆ แต่ไม่ใช่การตัดสินใจของเพื่อนเป็นสิ่งผิด ฉันถูก หรือเพื่อนถูก ฉันผิด ฉันคิดว่าผู้ป่วยแต่ละคนมีสิทธิ์ตัดสินใจจะเยียวยา หรือบำบัดโรคในวิถีที่เหมาะสมกับตัวเองมากที่สุด และเชื่อว่าไม่มีใครรู้จักตัวตนของเราเท่ากับตัวเราเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องสอดคล้องกับการวินิจฉัยของจิตแพทย์ด้วย หลายครั้งฉันมีโอกาสใช้ประสบการณ์และความรู้จากจิตแพทย์ ให้คำแนะนำกับเพื่อนร่วมโรคผู้ไม่เคยเห็นหน้ากันทางโลกไซเบอร์ ไม่ใช่ว่าฉันเป็นผู้รอบรู้เรื่องโรคซึมเศร้าหรือไบโพล่ามากมาย ข้อมูลความรู้ คำแนะนำดีๆจากจิตแพทย์ หรือจากการหาอ่านเพิ่มเติม ประสบการณ์ชีวิตและการรักษาของฉัน อาจมีบางช่วงบางตอน คล้ายบางคน หรือไม่มีส่วนไหนเหมือนเลย คำแนะนำดีที่สุดของฉันต่อเพื่อนร่วมโรคคนอื่น จึงมักเป็นการบอกให้ไปพบจิตแพทย์ และเดินเข้าสู่กระบวนการบำบัดอย่างถูกต้อง ฉันเชื่อว่าถ้าเข้าสู่การบำบัดอย่างถูกต้อง ให้ความร่วมมือกับจิตแพทย์ ค้นหาวิธีที่เหมาะสมในการเยียวยาตัวเองแล้ว เพื่อนร่วมโรคอีกหลายคนก็สามารถเดินมาถึงจุดที่ขอบคุณโรคซึมเศร้าอย่างฉันได้ในวันนี้ อยากบอกเพื่อนร่วมโรคทุกคนว่าเราไม่ใช่ผู้ป่วยเพียงคนเดียวบนโลกใบนี้ ยังมีเพื่อนอีก 1,000 กว่าล้านคนกำลังตามหาตัวตนของเขากลับมาเช่นกัน ไม่ต้องรู้สึกอายหรือกลัวกับการยอมรับว่าตัวเองเป็นผู้ป่วย แค่เปิดใจกับการรักษา เปิดใจกับการค้นพบตัวเอง แล้วจะรู้ว่าเราสามารถอยู่กับโรคนี้ได้แบบไม่จำเป็นต้องมีความทุกข์อย่างที่เคยกลัวหรือเป็นมาก่อน เก็บมาเล่า กระทรวงสาธารณสุขของไทย เพิ่มสิทธิ์ให้ผู้ถือบัตรประกันสังคมและบัตรทอง สามารถรับการรักษาโรคทางจิตเวชตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2554 เป็นต้นมา เป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายจากยารักษาโรคทางจิตเวชบางชนิดที่มีราคาแพง
อย่าลืมกด Subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Amarinbooks.